พามาชมรุ่น Centrix รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น อาร์ สามศูนย์ศูนย์ สองเก้าเก้าสามสอง รุ่นนี้ก็จะตัวเรือนอยู่ที่ สามสิบ สามสิบห้า มิลครับ พื้นหน้าปัดจะเป็น Mother of Pearl แล้วก็ Jubilee Diamond นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงโค้งโค้งล่าง โค้งบน แล้วก็ ด้านตรง Index Marker ชั่วโมง สิบสอง เมตร โชว์ด้านหน้าด้านหลัง โชว์เครื่องนะครับ สำรองพลังงาน แปดสิบ ชั่วโมง ถ้ารุ่นนี้ ดูตามนี้เลยกันแล้วกันครับ กระจกเนี่ยจะจะเคลือบนะครับ เคลือบตัดแสงทั้งด้านในและก็ด้านนอก สองด้าน เครื่องนีโวคอง ผ่านระบบ Adjust Fine Position วัดความเที่ยงตรง กันน้ำ ห้าสิบ เมตรนะครับ ตัว ตัวสายเนี่ยก็จะที่เป็นสีขาวจะเป็น เซรามิกนะครับ แล้วก็สแตนเลส พี วี ดี สำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบสายใหญ่ขึ้นมาหน่อย สามสิบห้า มิลก็ใส่กำลังสวยครับ การขัดเครื่อง ตัวเรือนด้านในสวยงามครับ โลโก้ก็จะมีสมอ ด้านข้าง ก็จะเขียนตรงพื้นหน้าปัดไว้เลยนะครับ Jubilee นี่ครับ เพชรตรงนี้ แล้วก็ตรงโค้งด้านบน ทำดีไซน์ออกมาถือว่าสวยงามมากครับ ตามสามารถ search ไปดูได้นะครับ ชื่อรุ่น อาร์ สามศูนย์ศูนย์ สองเก้าเก้า สามสอง ครับ ไซส์ก็ ประมาณเล็กกว่า boy size นิดนึงอะครับ สวยงาม แล้วก็อีกเรือนหนึ่งรุ่นหนึ่งครับ ก็จะเป็นออกสีช็อกโกแลต Mother of Pearl เป็นสี น้ำตาลครับ ช็อกโกแลต คอลเลคชัน Super Jubilee รุ่น Centrix เนี่ยมีอยู่สองรุ่นด้วยกันครับ สองสีด้วยกัน สีขาวแล้วก็สีช็อกโกแลตนี่แหละครับ ท่านไหนต้องการซื้อออนไลน์ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ central world ได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามเรื่องโปรโมชั่น ส่วนลด หรือว่าจะแบ่งชำระผ่านบัตรเครดิตก็สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้ครับ ทางเซ็นทรัลเราก็สามารถจะส่งให้ได้ครับ ประมาณ สอง ถึงสาม วันทำการครับ ก็จะได้รับสินค้า เราก็จะถ่ายวิดีโอตรวจเช็คสินค้าให้ก่อนก่อนส่งนะครับ ประมาณนี้ครับผมครับ สวัสดีครับ